ทุกคนเห็นอะไรภาพนี้ สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOFit and fun พี่โจเอาภาพนี้มาฝากนี่เลย สาวไทยพ่ายสามนัดติดตุรกีแกร่งเกิน สาวไทยโดนไปสามโบแบบจุกๆ โอ้โห ท้ายคลิปพี่โจมีอีกภาพมาฝากด้วย รักกันรักกัน น่าเสียดายมากๆเลยทุกคน แมตช์วันนี้สาวไทยลงสนามเจอกับตุรกี ถึงแม้จะไม่มีสามตัวหลักของเขา แต่ว่าโอ้โห ดาวรุ่งนี่มาแบบว่าสุดยอดมากๆเลย แกร่งจริงบอกเลยนะคะ สาวตุรกีทุบสาวไทยไปสามโบสกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบสี่ และ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ทุกคน เซตสองนี่โอ้โห เฮ้ย ไม่อยากจะพูด คือเขามาแผนนี้ทุกคน หยอด โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย ถ้าเราเข้ามารับก็หยอดไกลจิ้มอ่ะจิ้มไปไกล ถ้าเราไม่ไม่เข้ามาเราไปรับบอลตบเขาถอยรับปั๊บหยอดหลังบล็อก โอ้โห ตายทุกลูกทุกคนนะคะ เราก็ปิดหัวเสาเขาไม่ได้ด้วย โค้งหลังเขาเราก็เอาไม่อยู่นะคะ แย่เลย และเกมบล็อกของเขานะคะ โอ้โห ตึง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 บล็อกสูงมาก ดาวรุ่งของตุรกีชุดนี้นี่นะ สุดยอดจริงๆนะคะ เซตหนึ่งเนี่ยบาลาดินลง สองกับสามเนี่ยบาลาดินไม่ได้ลงด้วยนะทุกคน ขนาดยูฟ่านี่นะ โอ้โห ทั้งยูฟ่าทั้งบีมใส่แบบทัดหนักๆเนี่ยนะ ยังไม่ได้เลยอะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ อเล็กเซีย โอ้โห คนนี้มาแรงมากๆ เสิร์ฟ ace ทุกคน สถิตินะคะ เขาเสิร์ฟ ace ไปเจ็ด เราเสิร์ฟ ace สามอ่ะ คิดดู โอ้โห ขนาดเรามีเสิร์ฟ ace นะ ก็ปิดเกมไปในเซตที่สามนะคะ ด้วยลูกเสิร์ฟหนักๆของเขาปั่น side บีมรับไม่ได้กระชอกออกไปนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรสาวไทยของเรานะคะ ก็ทำเต็มที่แล้วนะ ก็คงต้องไปทำการบ้านเพิ่ม คืนนี้เข้าห้องเย็นกันให้หมด แฮะ เราจะไปเจอนัดต่อไปนะคะสำหรับสาวฝรั่งเศสนะคะ สาวฟาน ล่าสุดสาวฟานนี่เอาชนะเบลเยียมไป สามต่อหนึ่ง เซตทุกคน โอ้โห หนักเข้าไปอีกปีนี้นะคะ แต่ว่าลูกกลมๆอย่างที่บอกออกได้ทั้งหัวท้าย เราจะได้พักหนึ่งวันนะทุกคนนะคะ แล้วก็ลงแข่งนัดสุดท้ายเนี่ยเจอกับฝรั่งเศสนะคะ วันที่ แปด บ่ายสองนะคะ ส่งแรงใจเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยกันเยอะๆนะ แมตช์สุดท้ายของสนามแรกวีคแรกแล้วนะคะสำหรับ วี แอล สองพันยี่สิบห้า แพ้นัดนี้ทุกคนคะแนนอันดับโลกของเราหล่นตุ๊บไปอีกหนึ่ง ลบ สองจุดสามหนึ่ง เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดหนึ่งเก้า คะแนน ร่วงไปอีกหนึ่ง อยู่อันดับ สิบหก ของโลกทุกคน ส่วนตุรกีนั้นบวก สองจุดสามหนึ่ง เหมือนกันนะคะ รวม สามห้าสี่ จุดเก้าสาม ยังอยู่อันดับ สี่ เหมือนเดิมทุกคน นัดนี้ top score ก็ได้แก่ควีนบีมของเราเหมือนเดิมนะคะ พิมพิชยาทำไป สิบห้า คะแนน ยูฟ่า แปด โมเม หก และตุรกีก็ได้จากคารุตสุนะคะ สิบแปด คะแนน สถิติของเราเนี่ยจริงๆแล้วเราแบบมีลุ้นมากเลยนะ แต่มันทำให้เรารู้ว่าบล็อกเขานี่มาแบบอย่างเจ๋งอะตุรกีบล็อก สิบสี่ เราบล็อกได้ ห้า นะคะ แล้วก็รุกนะคะ ตบเขาตบ สี่สิบสาม เราตบได้ สามสิบเก้า นะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ไปเสียเปรียบในเรื่องของเสิร์ฟด้วย เราเขาเสิร์ฟได้ เจ็ด เสิร์ฟ ace อะแล้วเราก็เสิร์ฟ ace ได้ สาม นะคะ คู่แข่งของเราทำเสียเองเนี่ย ตุรกีเสียให้เรา เก้า เราเสียให้ตุรกีไป สิบสอง ทุกคน สรุปรวมๆแล้วก็เลยทำให้เราแพ้ไปนะคะ แฟนๆและ เอฟ ซี คิดเห็นเป็นเช่นไรในเกมนี้นะคะ เม้นมาเมาส์มอยกันเยอะๆนะ จะเห็นเหมือนกันไหมเนาะและเราจะไปเมาส์กันนะคะ ในอยากเมาส์อยากเมาส์สาวไทยใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า อี พี ที่ สาม ทุกคน แมตช์ไทยเจอกับตุรกีจ้า หยอดฉ่ำบอกเลย ถึงๆและ support กัปตันเพียวนะ กอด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 สามแมตช์แรงกดดันเนี่ยเยอะมากจริงทุกคนในฐานะกัปตันทีม แต่ทำอะไรไม่ได้เลย ช่วยทีมก็ไม่ได้ พี่โจคิดว่าคือมันมาจากแรงกดดันจากข้างในอ่ะ เพราะว่าลำพังกระแสจากข้างนอกเนี่ยไม่น่าจะทำให้นักกีฬาระดับโปรอย่างน้องเพียวเนี่ยที่มีประสบการณ์การเล่นการแข่งขันในระดับลีก แล้วก็ในระดับโลกมาแล้วเนี่ยเป็นอะไรอ่ะนะ ก็น่าจะเป็นเพราะว่ากดดันตัวเองมากกว่า คือน้องต้องสู้อ่ะ ต้องสู้กับตัวเอง แรงกดดันภายในของตัวเองเนี่ยสู้ให้ได้ แล้วก็เปลี่ยนมันให้ได้ ระเบิดเป็นตอร์ปิโด ปล่อยพลังออกไปวันที่แปดบอกเลย เฮ้อเฮ้อเฮ้อคือพี่โจเนี่ยอาจจะปลอบไม่เก่งอะนะ แต่ว่าให้พี่ชมพู่ปลอบแทน แฮะ คือพี่โจชอบประโยคนี้มากเลย ชนะเราชนะด้วยกัน แพ้แล้วทำไม แพ้เราก็แพ้ด้วยกันนะคะสำหรับกีฬา คือภาพนี้ดีมากๆเลยทุกคน ทั้งนักกีฬา โค้ช ลูกโค้ช แล้วก็ทีมสตาฟ แล้วก็ทุกคนเนี่ยกอดกันกลมขนาดนี้ พี่โจแฟนๆและ เอฟ ซี ก็ขอเป็นกำลังใจให้กัปตันเพียวผ่านพ้นมันไปให้ได้ พี่โจแฟนๆและ เอฟ ซี ก็ขอเป็นกำลังใจให้กัปตันเพียว แล้วก็น้องๆนักกีฬาทุกคนนะคะ โค้ชแล้วก็ทีมสตาฟด้วยนะคะ ให้ผ่านพ้นไปให้ได้ แล้วก็ผนึกกำลังต่อสู้จนเราชนะไทยแลนด์โบบาโบบา